สวัสดีครับ แกะกล่องปืนที่ส่งมาขายนะครับ ยังไม่ได้แกะนะครับ แต่ว่ากล่องนี้เทปติดมาไม่ค่อยดีนะครับ มองเห็นข้างในเนาะ โอเค เป็น ดับเบิลยู อี นะครับ จะไม่ยิงทดสอบนะครับ จะแค่ดูให้แก๊สรั่วซึมนะครับ แก๊สไม่รั่วไม่ซึมนะครับ นี่บอดี้ภายนอกนะครับ เป็นงาน ดับเบิลยู อี นะครับ สภาพใหม่นะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวทำการโอนเงินให้ผู้ขายนะครับ ส่วนรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวขอรีวิวอีกทีหนึ่งเนาะ ก็ถ้าไหนสนใจครับก็ติดตามมาก่อนนะครับ เดี๋ยวลงให้อีกทีหนึ่งสำหรับนี้ สวัสดีครับ